คำสัญญาของทหารเขมร เรื่องเล่าสยองขวัญ ในค่ายทหารเก่าแก่แถบชายแดนไทยกัมพูชา สมัยที่ยังมีไฟสงครามคุกรุ่น มีทหารเขมรกลุ่มหนึ่ง ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจลับ ในป่าทึบแถบเทือกเขาดงรัก ค่ำคืนนั้น หมอกหนาทึบปกคลุมป่า เงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง กลุ่มทหารนำโดย จัน หัวหน้าหน่วย ที่ขึ้นชื่อเรื่องปากหวานแต่ใจร้าย ชอบสัญญาลมปากว่าจะดูแลลูกน้อง แต่สุดท้ายก็ทิ้งให้ตายมาแล้วนับไม่ถ้วน เอาละครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ คืนนั้นภารกิจคือต้องลอบข้ามแดนไปทำลายฐานของศัตรู จันบอกลูกน้อง4คน เอก 2 3 และ 4 ว่าข้าจะพาทุกคนกลับมาปลอดภัย ข้าสัญญา แต่ทุกคนในหน่วยรู้ดีว่าคำพูดของจันเชื่อไม่ได้ เขาเคยทิ้งเพื่อนทหารไว้ในป่าให้ตายมาแล้วหลายครั้ง บางครั้งก็โกหกเพื่อเอาตัวรอด ปล่อยให้ลูกน้องถูกจับหรือตายอย่างทรมานระหว่างทางในป่ามืด พวกเขาเจอศาลร้างเก่าแก่ ดูเหมือนศาลเจ้าเขมรโบราณ มีรูปปั้นพระพุทธรูปที่แหว่งครึ่งหน้า และมีกลิ่นคาวเลือดลอยมาแตะจมูก เอกกระซิบว่า สถานที่แบบนี้ไม่น่าไว้ใจ แต่จันหัวเราะ กลัวอะไร ข้าเคยมาแล้ว ไม่มีอะไร คำพูดนี้ทำให้ทุกคนยิ่งระแวง เพราะทุกครั้งที่จันบอกว่าไม่มีอะไร มักมีเรื่องร้ายตามมา คืนนั้นขณะพักแรมใกล้ศาลร้าง สองเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆลอยมาจากในป่า จัน จัน เจ้าจะทิ้งข้าอีกหรือ เสียงนั้นแหบพร่าเหมือนคนใกล้ตาย สองสะกิดสามเล่าให้ฟัง แต่จันกลับตะคอกว่า เงียบ พวกเจ้าแค่ตื่นตูมไปเอง ทว่าในใจของจันเองก็เริ่มหวั่น เพราะเขาเคยทิ้งลูกน้องชื่อกำไว้ในป่านี้เมื่อหลายปีก่อน กำถูกศัตรูจับตัว และจันโกหกทุกคนว่าเขาตายแล้วเพื่อปกปิดความผิดที่ไม่ยอมช่วย เที่ยงคืน เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงร้องโหยหวน สี่ที่ยืนยามอยู่หน้าศาลร้างกรีดร้องขึ้นมา เขาเห็นเงาดำสูงยาวยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ใบหน้าครึ่งหนึ่งเน่าเปื่อย อีกครึ่งเหมือนกำเพื่อนเก่าที่หายสาสูญไป สี่วิ่งมาบอกทุกคน แต่จันตะคอกว่า โกหก ไม่มีผี เจ้าคงเมา ทั้งที่สี่ไม่ได้ดื่ม